ตอนที่ 6 เหตุการณ์คืนตรัสรู้ ในยามเย็นขณะที่แสงตะวันเริ่มคล้อยต่ำเข้าสู่ปฐมยาม มีชายคนหนึ่งซึ่งกำลังเกี่ยวหญ้าชื่อโสตถิยะ กำลังเดินทางกลับจากทุ่งหญ้า เพื่อเข้าสู่หมู่บ้าน เมื่อเขาเดินผ่านบริเวณหนึ่ง เขาก็ได้เห็นพระโพธิสัตว์นั่งประทับอยู่บนพื้นดินที่แข็งแกร่งและแห้งแล้ง ทำให้เขารู้สึกเห็นใจอย่างลึกซึ้ง โสตถิยะเป็นเพียงคนเกี่ยวหญ้าธรรมดา แต่ความเมตตาของเขากลับยิ่งใหญ่ เขาคิดว่าตัวเองจะช่วยเหลือได้เพียงแค่ไหน จึงได้แบ่งหญ้าที่เกี่ยวมาจำนวน8กำมือ ถวายแด่พระโพธิสัตว์ ด้วยความหวังว่าจะช่วยให้ท่านมีที่นั่งที่สบายขึ้น พระโพธิสัตว์รับหญ้าแล้วนำมาปูลาดเป็นอาสนะ รองรับกายของท่านให้พ้นจากความทุกข์ที่เกิดจากพื้นแข็ง ท่านทรงนั่งลงอย่างตั้งมั่น พร้อมทั้งอธิษฐานจิตด้วยความมั่นใจและศรัทธาว่า แม้เลือดในกายจะเหือดแห้งไป เหลือเพียงแค่หนัง เอ็น กระดูก ถ้ายังไม่บรรลุธรรมอันประเสริฐแล้ว เราจะไม่ลุกจากที่นี้เป็นอันขาด ก็อาจจะเกิดความสงสัยในใจของผู้ที่แสวงหาความรู้ว่า ทำไมพระโพธิสัตว์ถึงต้องอธิษฐานเช่นนั้น การกระทำเช่นนี้ไม่เป็นการทรมานตนให้ลำบากไปเปล่าหรือ สำหรับคำถามนี้ขอนำเสนอคำอธิบายเพื่อให้เข้าใจอย่างลึกซึ้งอย่างนี้ โดยปกติแล้วในกรณีของผู้ที่มีอาหารน้อย ร่างกายมักจะขาดพลังงานและทรัพยากรที่จะใช้ในการกระทำต่างๆ ทำให้ความสามารถของอินทรีย์ต่างๆ เช่นสมาธินทรีย์จะโดดเด่นมากกว่า โดยเฉพาะในกรณีที่ปัญญินทรีย์ นั้นอ่อนกำลังลง ในช่วงเวลาที่ร่างกายได้รับอาหารน้อย ปัญญาแทบจะไม่สามารถทำงานได้อย่างเต็มที่ เปรียบเสมือนกับกบที่กำลังจำศีลในช่วงปลายฤดูฝนต้นฤดูหนาว การคิดพิจารณาหรือปัญญาทุกๆประการล้วนต้องการพลังงานในการขับเคลื่อน เมื่อร่างกายได้รับสารอาหารเพียงน้อยนิด ก็ไม่สามารถให้พลังงานที่เพียงพอสำหรับการคิดหรือการวิเคราะห์ได้ ดังนั้นปัญญาจึงต้องหยุดพักรอเวลาที่จะมีพลังงานกลับคืนมา ดังเช่นต้นไม้ที่สลัดใบเก่าทิ้ง เพื่อเตรียมพร้อมที่จะผลิใบใหม่ในฤดูกาลที่เหมาะสม เมื่อพระโพธิสัตว์ทรงเสวยภัตตาหารที่นางสุชาดานำมาถวายในตอนเช้า สมองที่เคยหยุดพักจากการคิดมาเป็นเวลานาน หรือแม้จะคิดบ้างก็คิดเพียงเล็กน้อยตามที่จำเป็น เพื่อประหยัดพลังงานชีวิต ก็เริ่มกลับมาขยับเขยื้อนและเคลื่อนไหวอีกครั้ง เหมือนกับฝนที่ตกหนักในฤดูฝนทำให้กบที่จำศีลออกจากที่พักมาเพื่อหาอาหาร เมื่อสมองเริ่มทำงานอีกครั้งโพชฌงค์7ข้อแรกโดยเฉพาะสติก็เริ่มขับเคลื่อนอย่างรวดเร็วจนกลายเป็นมหาสติหรือที่เรียกว่าสติสัมโพชฌงค์ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในการพัฒนาจิต หลังจากนั้นโพชฌงค์ข้ออื่นๆก็ทยอยเกิดขึ้นตามลำดับ จนถึงอุเบกขาสัมโพชฌงค์ซึ่งเป็นโพชฌงค์ธรรมข้อสุดท้ายที่ครบถ้วน และในขณะที่ท่านกำลังสัมผัสสภาวะของอุเบกขา โสตถิยะก็ได้นำหญ้าสุกุมาถวายพอดีเป็นเหตุการณ์ที่ประจวบเหมาะอย่างยิ่ง สำหรับผู้ที่มีอินทรีย์แก่กล้าเต็มที่แล้ว ก่อนการบรรลุธรรมย่อมต้องผ่านกระบวนการที่ท้าทายเช่นนี้ โดยเฉพาะในกรณีของผู้ที่พัฒนาจิตจนถึงระดับสูงเช่นพระโสดาบันประเภทเอกพีชี ผู้มีความเข้าใจธรรมะอย่างลึกซึ้ง แม้แต่เมื่อเดินทางมาถึงอุเบกขาสัมโพชฌงค์ ก่อนที่จิตจะเห็นแจ้งอริยสัจก็ยังคงอธิษฐานจิตนั่งตายเพื่อเสริมความมุ่งมั่น สำหรับผู้ที่มีอินทรีย์แก่กล้าในระดับโพธิสัตว์ผู้กำลังจะตรัสรู้ การอธิษฐานสละชีวิตเพื่อแลกกับธรรมะก็ถือเป็นสิ่งที่ไม่แปลกเกินไป อันเป็นเรื่องธรรมดาของกระบวนการโพชฌงค์7ที่ต้องเกิดขึ้นก่อนที่จะเห็นแจ้งในอริยสัจสี่ ในการนี้ทุกขั้นตอนของโพธิปักขิยธรรม37ซึ่งเป็นลำดับธรรมที่มีความสำคัญในกระบวนการพัฒนาจิต จะเกิดขึ้นทั้งก่อนและขณะดำเนินกระบวนการบรรลุธรรมรวมถึงเมื่อบรรลุธรรมแล้วซึ่งทุกขั้นตอนนี้เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เกิดการเห็นแจ้งในอริยสัจสี่ในที่สุด คำว่ายามเป็นคำบาลีที่ใช้ในภาษาไทยจนบางครั้งเราแทบไม่รู้ตัวว่าเป็นคำจากภาษาบาลี คติที่ปรากฏในวรรณคดีบาลีและวรรณคดีบาลีที่แปล มาเป็นภาษาไทย มักจะกำหนดให้คืนหนึ่ง แบ่งออกเป็น3ยาม โดยยามหนึ่งมี4ชั่วโมง การเรียกยามทั้ง3ตามลำดับคือ 1. ปฐมยาม คือยามแรกซึ่งมีช่วงเวลาเริ่มต้นตั้งแต่ 18 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา 2. ทุติยยาม คือยามที่2ซึ่งเริ่มต้นตั้งแต่ 2 ทุ่มจนถึงตี 2 3. ปัจฉิมยาม คือยามสุดท้ายซึ่งมีช่วงเวลาตั้งแต่ตี 2จนถึง 6 โมงเช้า การแบ่งเวลานี้ถือเป็นหนึ่งในวิธีการที่ใช้ในการวัดเวลาในสมัยโบราณ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการกำหนดและการจัดระเบียบเวลาอย่างมีระเบียบในสังคมสมัยนั้น หลังจากที่พระโพธิสัตว์ทรงประทับนั่งอธิษฐานจิตสละชีวิตเพื่อธรรมแล้ว ท่านได้ประคองจิตเข้าสู่สมาธิอย่างเป็นลำดับขั้น จนกระทั่งสามารถเข้าถึงระดับฌานสี่ซึ่งเป็นความลึกของสมาธิสูงสุดที่ท่านสามารถเข้าถึงได้ในขณะนั้น ข้อความในส่วนนี้สามารถเทียบเคียงได้กับบางตอนจากสามัญญผลสูตร ซึ่งได้กล่าวถึงการบรรลุสมาธิและการเข้าถึงภาวะที่สงบอย่างสมบูรณ์ ในลักษณะที่แสดงถึงการสละการมุ่งมั่นอย่างแท้จริงในการเข้าถึงธรรมะ หลังจากที่พระโพธิสัตว์ทรงชำระจิตให้บริสุทธิ์ด้วยฌานสี่แล้ว ในยามต้นทรงบรรลุบุพเพนิวาสานุสติญาณ ซึ่งเป็นญาณที่ทำให้ทรงระลึกถึงชาติที่เคยผ่านมาในอดีต ภายในใจของพระโพธิสัตว์นั้น ได้เกิดความรู้สึกว่า พระองค์ได้ละสุขและทุกข์ได้อย่างสมบูรณ์ เมื่อพระโพธิสัตว์ทรงบรรลุถึงจตุตฌาน ซึ่งเป็นภาวะที่ไม่มีทั้งสุขและทุกข์ ความรู้สึกที่เกิดขึ้นในจิตใจเป็นความบริสุทธิ์ที่มาจากการดับโสมนัส ความยินดีและโทมนัสความเศร้าโศก ซึ่งนำไปสู่ภาวะของอุเบกขาอันสมบูรณ์ ในภาวะนั้นพระโพธิสัตว์ทรงมีสติบริสุทธิ์ ที่แผ่ไปทั่วทั้งร่างกาย เปรียบเสมือนคนที่นั่งอยู่ภายใต้ผ้าขาวที่คลุมไปทั่วทั้งศีรษะ ไม่มีส่วนใดของร่างกายที่ผ้าขาวจะไม่คลุมเช่นเดียวกับจิตใจของพระโพธิสัตว์ ที่เต็มไปด้วยความบริสุทธิ์และผุดผ่อง ด้วยจิตที่บริสุทธิ์ผุดผ่องนั้น พระโพธิสัตว์สามารถระลึกชาติได้อย่างชัดเจนและมากมาย ทรงระลึกถึงชีวิตในอดีตหลายชาติ ตามที่ได้ตรัสไว้ในสามัญญผลสูตร ซึ่งกล่าวถึงการที่พระโพธิสัตว์สามารถเห็นอดีตของตนเองอย่างละเอียดและแจ่มแจ้ง เมื่อจิตของพระโพธิสัตว์ได้เข้าสู่ภาวะสมาธิที่บริสุทธิ์ผุดผ่อง ปราศจากกิเลสและความเศร้าหมอง สภาพจิตเช่นนี้เปรียบเสมือนเนินที่สะอาดสะอ้าน เหมาะสำหรับการใช้งาน โดยที่จิตตั้งมั่นไม่หวั่นไหว ด้วยความมั่นคงนี้ ภิกษุผู้มีจิตที่บริสุทธิ์จะสามารถน้อมจิตไปเพื่อบรรลุบุพเพนิวาสานุสติญาณ หรือการระลึกชาติในอดีต เมื่อท่านบรรลุญาณนี้ท่านสามารถระลึกชาติต่างๆได้หลายชาติ ตั้งแต่1ชาติบ้าง 2ชาติบ้าง 3ชาติบ้าง 4ชาติบ้าง ไปจนถึง5ชาติ 10ชาติ 20ชาติ 30ชาติ 50ชาติ 100ชาติ หรือแม้กระทั่ง 1,000 ชาติ 100,000 ชาติก็ได้ ท่านสามารถระลึกได้ถึงสังวัตกัปและวิวัตกัป โดยที่ในแต่ละภพท่านจะระลึกได้ว่าในภพนั้นๆ ท่านมีชื่อ ตระกูล วรรณะ และได้รับอาหารอย่างไร ท่านได้เสวยสุขทุกข์ และมีอายุเท่าใด เมื่อจุติจากภพนั้นก็จะไปเกิดในภพถัดไป พร้อมกับลักษณะทั่วไปและชีวประวัติที่ดำเนินไปตามสภาพของแต่ละภพ เปรียบเสมือนกับคนที่ออกจากบ้านของตนไปยังบ้านอื่น และจากบ้านนั้นไปยังบ้านอื่นอีก เมื่อเขากลับมาถึงบ้านเดิมของตน เขาจะระลึกได้ว่าเราได้จากบ้านตนไปยังบ้านโน้น ในบ้านนั้นเราได้ยืน นั่ง พูด หรือแม้แต่เงียบสงบอย่างนั้น จากนั้นเราก็ได้จากบ้านนั้นไปยังบ้านโน้น และในบ้านนั้นเราก็ได้ยืน นั่ง พูด และนิ่งเฉยอย่างนั้นเช่นกัน ก่อนที่จะกลับมายังบ้านเดิมของเรา เมื่อจิตของภิกษุเป็นสมาธิบริสุทธิ์ผุดผ่องปราศจากกิเลส ไม่มีความเศร้าหมองอ่อนโยนและพร้อมที่จะใช้งาน จิตของเขาก็จะตั้งมั่นไม่หวั่นไหวเช่นนั้น ภิกษุนั้นจะสามารถน้อมจิตไปเพื่อบรรลุบุพเพนิวาสานุสติญาณ ระลึกชาติในอดีตได้หลากหลายชาติ ไม่ว่าจะเป็น1ชาติบ้าง 2ชาติบ้าง 3ชาติบ้าง 4ชาติบ้าง 5ชาติบ้าง 10ชาติบ้าง 100ชาติบ้าง 1,000 ชาติบ้าง รวมถึงการระลึกถึงภพต่างๆ ทั้งในสังวัฏกัปและวิวัฏกัป ซึ่งท่านสามารถระลึกได้ในลักษณะเดียวกัน ในยามกลางทรงบรรลุจตูปปาตญาณหรือทิพยจักขุญาณ ซึ่งเป็นญาณที่สามารถเห็นหมู่สัตว์ที่กำลังจุติเกิด หรือกำลังจะตายได้อย่างชัดเจน เมื่อจิตของพระโพธิสัตว์เป็นสมาธิบริสุทธิ์ผุดผ่องปราศจากกิเลสและความเศร้าหมอง เหมือนเนินที่สะอาดสะอ้านเหมาะสมสำหรับการใช้งาน จิตตั้งมั่นและไม่หวั่นไหวเช่นนี้ ภิกษุนั้นสามารถน้อมจิตไปเพื่อจตูปปาตญาณหรือทิพยจักขุญาณได้อย่างสมบูรณ์ ด้วยทิพยจักขุญาณนั้นท่านทรงเห็นหมู่สัตว์ที่กำลังจุติเกิด ทั้งจากชั้นต่ำและชั้นสูง ทั้งที่งามและไม่งาม ทั้งที่เกิดดีและเกิดไม่ดี ท่านเห็นได้ชัดเจนถึงหมู่สัตว์ที่เป็นไปตามกรรมของตน โดยมองเห็นได้ด้วยตาทิพย์ที่บริสุทธิ์เหนือมนุษย์ ท่านทรงรู้แจ้งถึงหมู่สัตว์ที่ประกอบกรรมดีและกรรมชั่ว ซึ่งแบ่งออกเป็นสองกลุ่มดังนี้ หมู่สัตว์ที่ประกอบกายทุจริต วจีทุจริต และมโนทุจริต กล่าวร้ายพระอริยะ มีความเห็นผิดและชักชวนผู้อื่นให้ทำกรรมตามความเห็นผิด พวกเขาหลังจากตายจะไปบังเกิดในอบายทุกขติ เช่น นรกและวิบากที่ร้ายแรง หมู่สัตว์ที่ประกอบกายสุจริต วจีสุจริต และมโนสุจริต พวกเขาจะไม่กล่าวร้ายพระอริยะเจ้า และมีความเห็นที่ถูกต้องตามธรรม พวกเขาจะได้เกิดในสุคติและเสวยสุขตามกรรมที่ดี พระโพธิสัตว์ทรงเห็นหมู่สัตว์ที่กำลังจุติเกิดจากกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ที่มีกรรมดีหรือกรรมชั่ว โดยท่านทรงเห็นได้ชัดเจนด้วยตาทิพย์อันบริสุทธิ์เหนือมนุษย์ ทรงรับรู้ถึงการเกิดทั้งจากชั้นต่ำและชั้นสูง งามและไม่งาม ดีและไม่ดี และผู้ที่ประกอบกรรมดีที่ชักชวนผู้อื่นให้ทำกรรม ตามความเห็นชอบจะได้รับการเกิดใหม่ในสุคติโลกสวรรค์ ท่านทรงเห็นหมู่สัตว์เหล่านี้ได้อย่างชัดเจนว่า พวกเขากำลังเกิดตามกรรมที่ตนทำด้วยทิพยจักขุญาณที่มองเห็นเหตุการณ์ต่างๆของสัตว์ทั้งหลายได้อย่างลึกซึ้ง เปรียบเสมือนกับการที่มีปราสาทตั้งอยู่ที่ทางสามแพร่งกลางเมืองหลวง ซึ่งเป็นจุดที่สามารถมองเห็นเหตุการณ์ต่างๆในเมืองได้ชัดเจน คนที่ยืนอยู่บนปราสาทนั้นสามารถเห็นผู้คนที่กำลังเข้าไปสู่บ้านเรือน ออกจากบ้านเรือนหรือสัญจรอยู่ตามถนน คนบางกลุ่มอาจนั่งอยู่ที่ทางสามแพร่ง ท่านรู้ได้ว่าคนเหล่านี้เข้าไปสู่เรือน คนเหล่านี้ออกจากเรือน คนเหล่านี้สัญจรอยู่ตามถนน และคนเหล่านี้นั่งอยู่ที่ทางสามแพร่ง เช่นเดียวกับพระโพธิสัตว์ที่สามารถมองเห็นการเกิดของหมู่สัตว์ทุกประเภท ได้จากทิพยจักขุญาณ เมื่อจิตของภิกษุเข้าสู่สภาวะสมาธิบริสุทธิ์ผุดผ่อง ปราศจากกิเลสความเศร้าหมองเหมือนเนินที่สะอาดไร้สิ่งปนเปื้อน จิตมีความอ่อนโยนและพร้อมที่จะใช้งานได้อย่างเต็มที่ ตั้งมั่นไม่หวั่นไหวในสภาวะเช่นนี้ ภิกษุสามารถน้อมจิตไปเพื่อบรรลุจตูปปาติญาณหรือทิพยจักขุญาณ ซึ่งทำให้ท่านสามารถเห็นหมู่สัตว์ที่กำลังจุติเกิด หรือกำลังจะตายได้อย่างชัดเจน ท่านเห็นหมู่สัตว์ทั้งชั้นต่ำและชั้นสูง งามและไม่งาม เกิดดีและเกิดไม่ดีทุกประการ โดยมองเห็นได้ด้วยตาทิพย์อันบริสุทธิ์เหนือมนุษย์ ท่านรู้แจ้งถึงหมู่สัตว์ที่เป็นไปตามกรรมของตน ท่านเห็นว่าหมู่สัตว์ที่ประกอบกรรมดี จะได้รับผลแห่งกรรมดี ส่วนหมู่สัตว์ที่ประกอบกรรมชั่ว ก็จะได้รับผลแห่งกรรมชั่วตามลำดับ ในยามท้ายทรงบรรลุอาสวัคยญาณ คือญาณที่รู้จักการทำลายอาสวะ ซึ่งหมายถึงการทำลายสิ่งที่เป็นมลทินของใจ เมื่อจิตของภิกษุเข้าสู่สมาธิบริสุทธิ์ผุดผ่อง ปราศจากกิเลสและความเศร้าหมอง ราวกับเนินที่สะอาดไร้สิ่งปนเปื้อน จิตมีความอ่อนโยนและพร้อมที่จะใช้งานได้เต็มที่ ตั้งมั่นและไม่หวั่นไหว ภิกษุน้อมจิตไปเพื่อบรรลุอาสวัคยญาณ ซึ่งเป็นญาณที่รู้แจ้งตามความเป็นจริงในทุกขั้นตอน ทรงรู้ชัดว่าทุกข์มีอยู่จริง ทุกข์สมุทัยคือเหตุแห่งทุกข์ ทุกขานิโรธคือความดับทุกข์ และทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาคือหนทางที่สามารถดับทุกข์ได้ ท่านยังรู้จักอาสวะอาสวะสมุทัย อาสวะนิโรธ และอาสวะนิโรธคามินีปฏิปทา ซึ่งหมายถึงการดับอาสวะทั้งหลายที่เป็นมลทินของใจ เมื่อท่านเห็นตามความเป็นจริงในทุกข์และการดับทุกข์อย่างนี้ จิตย่อมหลุดพ้นจากกามาสวะ ภาวาสวะ และอวิชชาสวะ ซึ่งเป็นมลทินที่ขัดขวางการบรรลุธรรม เมื่อจิตหลุดพ้นแล้ว ท่านรู้ทันทีว่าหลุดพ้นแล้ว และรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้ว อยู่จบพรหมจรรย์แล้ว ทำกิจที่ควรทำเสร็จแล้ว และไม่มีกิจอื่นที่จะต้องทำต่อไปเพื่อการบรรลุธรรมนี้อีก เปรียบเสมือนสระน้ำใสสะอาดที่ตั้งอยู่บนยอดภูเขา ซึ่งน้ำในสระนั้นไม่ขุ่นมัวและสะอาดบริสุทธิ์ คนตาดีที่ยืนอยู่ที่ขอบสระสามารถเห็นหอยโข่ง หอยกาบ ก้อนกรวด ก้อนหิน และฝูงปลาที่กำลังแหวกว่ายอยู่บ้าง หยุดอยู่บ้าง ในน้ำใสในสระนั้น เมื่อจิตของภิกษุเข้าสู่สภาวะสมาธิบริสุทธิ์ผุดผ่อง ปราศจากกิเลสและความเศร้าหมอง ราวกับเนินที่สะอาดไร้สิ่งปนเปื้อน จิตมีความอ่อนโยนและพร้อมที่จะใช้งานได้เต็มที่ ตั้งมั่นไม่หวั่นไหวในสภาวะเช่นนี้ ภิกษุน้อมจิตไปเพื่อบรรลุอาสวัคยญาณ คือญาณที่รู้จักการทำลายอาสวะ ซึ่งหมายถึงการทำลายมลทินของจิตที่เกิดจากกามาสวะ ภาวาสวะ และอวิชชาสวะ ภิกษุนั้นสามารถรู้ชัดตามความเป็นจริงว่า นี้คือทุกข์ นี้คือต้นเหตุของทุกข์ ทุกขสมุทัย นี้คือนิโรธทุกข์ การดับทุกข์ นี่คือนิโรธคามินีปฏิปทา หนทางที่นำไปสู่การดับทุกข์ และนี่คืออาสวะ นี่คือต้นเหตุของอาสวะ อาสวะสมุทัย นี่คือการดับอาสวะ อาสวะนิโรธ และนี่คือหนทางที่นำไปสู่การดับอาสวะ อาสวะนิโรธคามินีปฏิปทา เมื่อภิกษุเห็นตามความเป็นจริงในทุกข์ และการดับทุกข์เช่นนี้ จิตของท่านย่อมหลุดพ้นจากกามาสวะ ภาวาสวะ และอวิชชาสวะ ซึ่งเป็นมลทินที่ขัดขวางการบรรลุธรรม เมื่อจิตหลุดพ้นแล้ว ท่านรู้ชัดว่าหลุดพ้นแล้ว และเข้าใจในลักษณะของการบรรลุธรรมว่า ชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์สิ้นสุดแล้ว ทำกิจที่ควรทำเสร็จแล้ว และไม่มีภารกิจใดอื่นที่ต้องทำเพื่อการบรรลุธรรมนี้อีกต่อไป